ทำไมความทุกข์กลัวรอยิ้มเพียงเรายิ้มน้อยๆความทุกข์กหนีไปแล้วลองยิ้มดูสิคนที่ไม่เคยผิดพลาดไม่มีโอกาสได้เรียนรู้คนที่ไม่เคยต่อสู้ จะมีชีวิตอยู่อย่างวันแอความจนยอมหลีกทางให้คนขยันความโง่ยอมหลีกทางให้คนไฝรู้ความกลัวยอมหลีกทางให้คนกล้า คำสอนออกมาจากใจคำเตือนออกมาจากใจคำชมออกมาจากใจคำเยืนยอออกมาจากปากถนนคดยังใช้สัญจรได้ไม้คดยังใช้ทําฟืนได้คนคดใช้ทำอะไรไม่ได้เลย บนเวทีชีวิตการต่อสู้เป็นสิ่งจำเป็นต้องต่อสู้จึงจะชนะแต่บางครั้งอาจต้องยอมแพ้ยอมแพ้ผู้อื่นเพื่อเอาชนะตนเองเพราะการชนะตนเองประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่นทำตัวให้สบายทำใจให้สบาย ยังจะมีอะไรอีกที่ชีวิตต้องการความเด่นดังเป็นที่ปรารถนาของคนความสงบก็เป็นที่ปรารถนาของคนแต่ทั้งสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้เราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเกียรติยศร่ำรวยชื่อเสียงร่ำรวยบริวารร่ำรวยญาติมิตรในเลยจะสู้ร่ำรวยความดีเข้าใจลูกน้องนับญาติเข้าใจเจ้านายยิ่งยากกว่าเข้าใจตนเองยิ่งยากที่สุด ไม่มีใครสุขตลอดการไม่มีใครทุกตลอดการสุขบ,บ้างทุกบ้างหมุนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาของชีวิตเมื่อถูกดินทาว่าร้ายเราควรคิดว่าดีเหมือนกันจะได้ไม่หลงดื่มตัว เมื่อเข้าของถูกทำลายสูญหายไปเราควรคิดว่าดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องคอยดูแลให้เป็นภาระอีกเมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่ความแก่เราควรคิดว่าดีเหมือนกันเพราะแสดงว่าเราอายุยืนขึ้นเมื่อถึงคราวต้องเจ็บป่วยเราควรคิดว่าดีเหมือนกันเพราะความไข้มาเตือนมาให้เราประมาทในชีวิตแม้ว่าเรื่องร้ายๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พยายามมองให้เห็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเสมอชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาความรักปัญหาญาติมิตรล้วนมีสาเหตุมาจากความโง่โง่เพราะคิดว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆใครมีปัญญาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ แต่เป็นตามที่สมมุติกันเท่านั้นปัญหาต่างๆย่อมไม่เกิดชีวิตเหมือนของที่ยืมเขามาใช้คือยืมมาจากธรรมชาติยืมมาแล้วต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าทำลายหรือทำให้ของเขาเสียหายและต้องช่วยพัฒนาให้ของเขาดียิ่งขึ้นเสร็จแล้วต้องคืนเจ้าของ คือคืนสู่ธรรมชาติหมายถึงตายพื้นผิวโลกครุขระไม่เสมอกันบางแห่งต่ำเป็นทะเลบางแห่งสูงเป็นภูเขาคนในโลกยิ่งไม่เสมอกันบ้างหยาบกร้านไร้คุณธรรมบ้างดีมีศีลธรรม เป็นไปไม่ได้ที่ผิวโลกจะราบเรียบไปทุกแห่งเป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนพานและเป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนดีหวังให้ทุกแห่งมีแต่คนดีก็เหมือนหวังให้ผิวโลกราบเรียบเสมอกันทุกแห่งคน <ś le> ที่จะให้โทษเรามากคือคนที่อยู่ต่อหน้าเราคนที่จะให้คุณ เรามากคือคนที่อยู่ต่อหน้าเราเราจึงต้องปฏิบัติต่อคนที่อยู่ต่อหน้าเราให้ดีที่สุดยิ่งให้ความสุขแก่เขาเรายิ่งได้ความสุข ก่อนพูดอย่าพูดทุกอย่างที่คิดคิดก่อนทำอย่าทำทุกอย่างที่คิดเสียงเคลื่อนที่เร็วแสงเคลื่อนที่เร็วกว่าใจเคลื่อนที่เร็วที่สุดเราเป็นเจ้าของใจต้องรู้จักระวังใจรู้เท่าทาันการเคลื่อนที่ของใจรู้จักบังคับใจ ให้เคลื่อนที่ไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งตามที่เราปรารถนาเรียกว่าสมาธิเราจะได้ประโยชน์ที่วิเศษสุดรถไฟเครื่องบินมักเสียเวลาบ่อยๆทําให้เราต้องรอคอยด้วยความกระวนกระวายการเสียเวลาแบบนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราไม่อยู่ในอำนาจการควบคุมของเราแต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้คือเราจะไม่เสียเวลาแม้สักนาทีเดียวที่จะคิดเจ็บใจผูกโกรธอาฆาตพยาบาทต่อคนที่ให้ร้ายเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ของต้นน้ำลำธารของสภาพแวดลอ้อมของชีวิตพืชชีวิตสัตว์เรารู้ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแต่พอมาถึงชีวิตเราเราคิดว่าไม่เปลี่ยนแปลงคิดไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงคิดไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเราคิดฝืนธรรมชาติเชน่นนี้เราจึงกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์ คนที่มีความทุกข์มากมีอยู่พวกเดียวเท่านั้นคือพวกที่คิดว่าในโลกนี้มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่เป็นทุกข์มักมีคนเข้าใจผิดว่าการมีชีวิตเป็นความทุกข์จึงแก้ทุกข์ด้วยการทำลายชีวิต แท้จริงแล้วการมีชีวิตไม่ได้เป็นความทุกข์แต่ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นจริงจังกับชีวิตมากเกินไปลดความยึดมั่นในตัวตนลงบ้างความทุกข์ก็จะลดลงเมื่อรู้ตัวว่าถูกคนอิจฉาริษยาจงรู้สึกภูมิใจเถิดว่าเราต้องมีอะไรดีกว่าเขาแต่เมื่อไรรู้สึกว่า เขาสงสารเราให้รู้ตัวบ้างว่าเราชักจะแย่แล้วนะเมื่อถูกนินทาว่าร้ายควรคิดให้ได้ว่าเราก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งจึงมีคนสนใจพูดวิพากวิจาร์ณกัน ลูกดีพ่อแม่รักภาคภูมิใจเป็นสุขลูกชั่วพ่อแม่ห่วงใยอับอายเป็นทุกข์ลูกดีแม้ไม่ได้ให้อะไรพ่อแม่พ่อแม่ก็ได้รับความสุขแล้วลูกชั่วแม้ไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่พ่อแม่ก็ได้รับความทุกข์แล้ว พระเจ้าทําให้ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกได้พระเจ้าทําให้น้ําขึ้นน้ําลงได้พระเจ้าทําให้ใครรวยไม่ได้พระเจ้าทําให้ใครจนไม่ได้พระเจ้าทําให้ใครดีไม่ได้พระเจ้าทําให้ใครชั่วไม่ได้มนุษย์ต้องทําเอาเอง เด็กเล็กๆล้มแล้วยังลุกเดินใหม่ได้ตุกกตาล้มลุกล้มแล้วยังลุกเองได้เราแข็งแรงกว่าเด็กเรามีทั้งเลือดเนื้อและวิญญาณล้มแล้วทำไมจะลุกเองไม่ได้เมื่อเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตถึงคราวที่เรียกว่าลม้มจงอย่าอ่อนแออย่ายอมแพ้รีบลุกขึ้นก้าวเดินต่อไปชัยชนะและความสำเร็จรออยู่ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนสวยคนหล่อเป็นคนมีเกียรติเป็นคนเด่นดังเป็นคนมีหน้าที่การงานสูงส่งหรือจะเป็นอะไรก็ตามย่อมไม่ดีไปกว่าเป็นคนที่มีชีวิตสงบเย็นและเป็นประโยชน์ต่อสังคมคนที่เราพบปะแต่ละวันแต่ละคน เปรียบเหมือนกระจกเงาบานหนึ่งเมื่อเรายิ้มให้กระจกเงาบานไหนกระจกเงาบานนั้นจะยิ้มให้เราหากเราหน้าบึ้งให้กระจกเงาบานไหนกระจกเงาบานนั้นก็จะบึ้งให้เราคนอื่นอาจทำให้เราสุขและทุกข์ได้บางครั้งแต่คนที่ทำให้เราสุขและทุกข์ได้บ่อยครั้งคือตัวเราเอง ในโลกนี้คนที่ไม่ผิดหวังอะไรเลยมีอยู่สองพวกเท่านั้นพวกแรกคือคนตายพวกที่สองคือพระอรหันต์พระอรหันต์ท่านสิ้นกิเลสแล้วท่านไม่อยากไม่หวังอะไรจึงไม่ผิดหวังในเมื่อเรายังไม่ตายเราไม่ใช่พระอรหันต์เราจึงต้องผิดหวังบ้างเป็นธรรมดา ในโลกนี้ผู้ที่ไม่มีปัญหาชีวิตมีอยู่สองพวกพวกที่หนึ่งคือพระอาหารหันต์พวกที่สองคือคนตายเมื่อเรายังไม่เป็นพระอาหารหันต์และเรายังไม่ตายเราจึงมีปัญหาชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาบนเวทีมวยอาชีพต้องใช้เวลาแข่งขัน ต่อสู้กันหลายยกบนเวทีชีวิตต้องใช้เวลาแข่งขันต่อสู้กันถึง40 60ปีหรือ80ปีเพลียงพล้ำไปบ้างในตอนนี้จะเป็นไรหนทางข้างหน้ายังยาวไกลยังมีเวลาพอที่จะต่อสู้เพื่อกลับคืนสู่ชัยชนะได้ถ้ามีคนคนหนึ่งตาบอดไปข้างหนึ่ง เขาเสียใจมากจึงทําให้ตาอีกข้างดึงบอดด้วยอย่างนี้คนต้องประนามเขาว่าโง่เง่าที่สุดคนบางคนเพียงสูญเสียอะไรไปบางอย่างแต่ยอมทําลายทุกอย่างแม้ชีวิตตนเองอย่างนี้ควรจะประนามเขาว่าอย่างไรความสวย บางทีก็ให้โทษความรวยบางทีก็ให้โทษความดีไม่เคยให้โทษใครเลยสิ่งที่น่าสุขสำหรับคนหนึ่งอาจน่าเบื่อสำหรับอีกคนหนึ่งสุขของคนจึงแตกต่างกันบางคนต้องลงทุนมากจึงจะสุข